สวัสดีนะท่านผู้ชม เออเออเออไม่ต้องพูด อยู่เฉยๆหมาน่ะ เราก็จะมา เอาของลงจากรถนะท่านผู้ชม อืม เสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวเอาไม้ฝาไปไว้อีกข้างหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ไม้ฝาไม้ระแนง มันเหลือทุกท่าน ตอนเอาไปเนี่ยเอาไปเส้นยาวๆยาวๆ เอากลับเอากลับมาเส้นสั้นมันหัก ไป เอาของลงจากรถก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปในหมู่บ้าน ไปใช้หนี้ก่อน ไปใช้หนี้ให้บ้านเขียว เซ็นร้านค้าไว้ <coughs> อ้อวันนี้มี เอฟ ซี แล้วก็ หลายๆท่านเนาะ คอมเมนต์มาประมาณว่าทำทำไมไม่เทพื้นบ้าน ครัวบ้านเขียวเนาะ ครัวมัน มันก็ประมาณนั้นแหละเราท่านครัว การทำครัวมันก็ประมาณนั้นแหละ นะทำไม่ให้ฝนมันตกใส่เฉยๆนะส่วนถ้าเกิดป้องกันฝนสาดจริงๆอ่ะ เอ่อมันมันน้อย น้อยน้อยน้อยวันที่ฝนมันจะตกนะ เหมือนบ้านผมเนี่ยเวลาฝนตกมาหนักๆมันก็มันก็หุงข้าวไม่ได้เหมือนกัน ฝนสาด เออแต่ว่ามันส่วนน้อย ถ้าฝนตกหนักจริงๆอะนะ ก็ ค่อยว่ากันถ้าเกิดมันสาดทุกวันนะนะ และอีกอย่างผมก็ไม่มีงบแล้วล่ะนะฮะที่จะไปเทพื้นให้ แต่จริงๆไม่ควรเทพื้นนะทุกท่านอันนี้ อันนี้อันนี้ตามหลัก ตาม ตามที่เขาใช้งานจริงๆนะ เพราะว่ามันมันเป็น ห้องครัวที่เอาไว้ก่อฟืน นะฮะไม่ไม่ควรที่จะมีการ เทพื้น ว่าถ้าถ้าเทพื้นแล้วมันจะ มันจะออกแนวหรูเกิน พอมันหรูแล้วมันจะไม่ค่อยอยากจะทำครัวแล้วทีนี้ เออ มันจะเป็นเหมือนของพี่บ่าวเนี่ย เขาทำครัวแบบ ทำห้องครัว แต่ว่าก่อฟืนในนั้นไม่ได้ เออ พอเทพื้นเทอะไรแล้วมันจะก่อฟืน ทำในนั้นก็ไม่ได้อีกทีนี้ เดี๋ยวก็พื้นปูนอะไรแตกอีก เพราะว่า ปูนกับความร้อนอีก เออ ถ้าเราเทพื้นก็ต้องใช้เป็นเตา เตาฟืนเอา นะฮะแล้วทีนี้ปัญหาคือเตาฟืนมันต้องได้เปลี่ยนบ่อย เออสู้แบบก่อไฟกับพื้นนี่แหละดีที่สุด ไม่ต้องอันนี้ นะท่านไม่ต้อง เทพื้น มันจะได้ ง่ายๆหน่อยมันจะได้คือเพราะเดิมทีเพิ่นก็ไม่มีครัวอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็ไม่มีครัวเพิ่นก็อาศัยหุงข้าวกลางแจ้งเอา หุงข้าวกลางแจ้งเวลาฝนตกเพิ่นก็จะย้าย ไปหุงข้าวในโรงจอดรถ ซึ่งมันทำให้โรงจอดรถเนี่ยดำแล้ว เออ สีฟ้านะที่ตีเอาไว้นะมันดำ ก็เลยว่าจะทำเล็กๆให้เพิ่น ตอนแรกนะว่าจะทำด้วยไม้เอาแต่ทีนี้ก็ได้แบบ เอ่อมาตรฐานเลย เสาปูน เสาปูนแล้วก็โครงเหล็กอย่างดีเลย นะครับได้ฉากได้อะไรอย่างดีว่าง่ายๆไอ้ตรงนี้เนี่ยครัวเนี่ยมันมันดีกว่าแบบดีกว่าแบบธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วนะท่าน นะ ดีกว่า บ้านที่บ้าน อ่าของพ่อของแม่ผมอีกนะ บ้านพ่อบ้านแม่ผมนี่ยังครัวยังแบบธรรมดาทั่วไป เออเอาไม้ทำเอาอันนี้แบบทำให้ยังดีเลยนะนี่ ฝนทรงฝนสาดแล้วค่อยว่ากันค่อยหาสังกะสีเก่าๆมาตีเอาไว้ข้างหนึ่งให้ ดูดูดูปัญหา ก่อน ว่าจะมีปัญหาอะไรตามหลังอีกหรือเปล่า แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยมีนะฝนสาดมันไม่ค่อยแบบนานๆผมจะเจอฝนสาดที เอาเป็นว่าเราลองใช้งานดูก่อนนะ ครัวมันก็ ธรรมดาแหละเราจะไปทำมิดชิดก็ไม่ได้อีกครัว ครัวเตาฟืนอะนะ ถ้าทำมิดชิดควันมันไม่รู้จะไปไหนอีก เออ ถ้าถ้าทำครัวแล้วมันมิดชิดเกินเนี่ยเวลาเราก่อไฟเนี่ยควันมันจะไม่ไปไหนมันจะอบอวอยู่ในนั้นแต่ถ้าโล่งเนี่ย เราก่อไฟมันควันมันก็จะออกไปซ้ายขวาได้นะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนบ้านสามพี่น้อง บ้านสามพี่น้องเราทำครัวให้เขาอย่างดีสุดท้าย สุดท้ายเขาก็เขาก็ไม่สามารถใช้ก่อฟืนข้างในได้ เพราะอะไรพอเราทำมิดชิดเกิน พอเราทำมิดชิดปุ๊บ ควันไฟมันก็ไม่ไปไหนมันก็จะอบอยู่ในนั้น เวลาทำกับข้งกับข้าวหรือว่าหุงข้าวมันก็เข้าไปอยู่ไม่ได้ควันไฟมันไม่ลอย มันไม่ลอยหายไปไหน เออมันก็หายใจไม่ออกมีแต่ควันอยู่ข้างในเพราะนั้นครัว บ้านนอกนะ บ้านนอกจริงๆอ่ะมันควรจะโล่งนะท่าน มันควรจะโล่งเข้าไว้ ถ้า อ่าอันนี้ก็มีสังกะสีเก่าๆสักอันหนึ่งกันไม่ให้ลมพัดเปลวไฟเฉยๆก็พอ ประมาณนี้นะ และอีกอย่างผมก็ ไม่มี งบประมาณในการทำต่อแล้วล่ะเพราะว่ามันก็หมดเยอะแล้ว เออ เงินเดือน YouTube ผมเก้าพัน เก้าพันแปดเองเดือนที่แล้ว มันก็ไม่ได้มากมายอะไรถึงขั้นไปทำเท่านี้มันก็หมดไป สี่พัน กว่าเนาะหมดไป สี่พันหนึ่งร้อย เท่าไหร่นั่นแหละจำไม่ผิด สี่พันหนึ่งร้อย นิดๆนี่แหละ เออ เพราะฉะนั้นก็โอเคแล้ว สมมาพาควรแล้วล่ะทุกท่าน ครัวสองตายายนั่นก็ ธรรมดาทั่วไป สังกะสีเก่าๆ เป็นก็ พอไม่ให้ฝนมันตก แต่นานๆฝนจะสาดที ตอนครัวตายายก็เหมือนกันโล่งๆนั่นแหละ ถ้าเบียร์โล่งๆเขาก็ใช้กันแบบนั้นแหละ ถ้าทึบเนี่ยถ้าทึบเนี่ยปัญหาคือควันมันไม่ออกไปไหน นะ เออ อันนั้นน่ะพอเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็ดำนะพวก อ่าสังกะสีแล้วก็เหล็ก โครงเหล็กอะไรต่างๆเลยใช้ไป ไม่น่าจะถึงปี นะหุงข้าวอะไร ประมาณไม่ถึงปีนะมันก็ดำเมี่ยมเลย อ่า โอเคครับผมฝากไว้ที่ทุกท่าน อ่าสวัสดีครับผม